สวัสดีค่ะ กลับมาเรียนวิชาคริสตจริยธรรมกับคุณครูกฤษณาสกุลีวงศ์ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหน้าที่ตนเองต่อเพื่อนมนุษย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน คุณครูจะพานักเรียนอธิษฐาน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ คำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ตรัสสอน ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น ขออย่านำข้าพระองค์ไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริ เป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน เรื่องหน้าที่ตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ ครูแบ่งเป็นสามด้านนะคะ หนึ่ง หน้าที่ต่อพ่อแม่ สอง ช่วยเหลือเพื่อน สาม ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสามด้าน ต่อพ่อแม่ ต่อเพื่อน และต่อสังคมนะคะ ก็คือช่วยเหลือคนด้อยโอกาสที่อยู่ในสังคม หน้าที่ตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ เรามาดูด้านที่หนึ่ง หรือข้อที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ต่อพ่อแม่ พระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงสอง กล่าวไว้ว่า บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่านในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้อง จงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญากำกับด้วย นักเรียนจะเห็นว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นย้ำว่าหน้าที่ของลูกที่มีต่อพ่อแม่ คือการเชื่อฟัง การให้เกียรติแก่บิดามารดา ก็หมายถึงคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ หน้าที่ของลูกที่ควรปฏิบัติต่อพ่อแม่ ครูขอยกตัวอย่าง เช่นการเคารพ การนอบน้อม การให้เกียรติ การเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ในหนังสือสมุดปฏิบัติการที่ สี่สิบห้า ให้นักเรียนจับคู่ชิ้นส่วนข้อความ เรื่องหน้าที่ตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ด้านที่สอง การช่วยเหลือเพื่อน ครูมีนิทานเรื่องเพื่อนรักมาเล่าให้นักเรียนฟัง อยู่ในปฏิบัติการที่ สี่สิบหก นะคะ เรื่องนี้มีตัวละครอยู่ สาม ตัวละครคือ เจ้าลูกหมีน้อย เจ้ากระต่าย และเจ้าเสือแก่ค่ะ เรามาเริ่มฟังนิทานกันเลยนะคะ ลูกหมีและลูกกระต่ายเป็นเพื่อนเล่นกัน ทั้งสองวิ่งเล่นไล่จับกันในป่า ลูกกระต่ายเห็นว่าทางไกลจากบ้านมากแล้ว จึงชวนเพื่อนหมีให้กลับบ้านกัน แต่ลูกหมีบอกว่า ฉันวิ่งมาไกล รู้สึกหิวน้ำ ขอไปดื่มน้ำที่ลำธารก่อน ที่ลำธารน้ำใส เสือแก่ใจร้ายกำลังดื่มน้ำประทังความหิวอยู่ เพราะไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน ลูกหมีวิ่งตัวกลม กระต่ายวิ่งเหยาะๆไล่ตามกันมา เมื่อถึงลำธารก็หยุดชะงัก ก้าวขาไม่ออก พบเสือแก่ยืนจังกาขวางหน้า แยกเขี้ยวฟันขาว ทั้งคูคำราม คมขวัญ ป่าทั้งป่าเงียบลง ฝูงสัตว์หนีตายกระเจิดกระเจิงไป เสือแก่กล่าวว่า ข้าจะกินเจ้าทั้งสอง แต่ว่าข้าจะกินใครก่อนดีล่ะ ลูกหมีรีบตอบ กินข้าก่อนเถิดลุงเสือ ข้าทนเห็นเพื่อนข้าตายต่อหน้าไม่ได้หรอก ข้าตัวใหญ่ท่านกินแล้วคงอิ่ม ขอปล่อยเพื่อนข้าไปเถิด ลูกกระต่ายพนมมือไหว้ ลุงเสือจ๋า กินข้าเถิด ถึงข้าจะตัวเล็ก แต่เนื้อหอมอร่อย ลุงจงปล่อยเพื่อนข้าไปเถิด เสือแก่งงและนึกสงสาร ลำพึงในใจว่า เออเนาะ ข้าอยู่ในป่านี้ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ยังไม่เคยเห็นสัตว์ตัวไหนรักกันและตายแทนกันได้เหมือนเจ้าลูกสัตว์ตัวสองตัวคู่นี้ เสือร้ายจึงกลับใจกล่าวว่า เจ้าจงกลับบ้าน ข้าไม่กินแล้ว ขอให้เจ้าทั้งสองรักกัน และในที่สุดเจ้ากระต่ายแล้วเจ้าลูกหมีจึงได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย พระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่า มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก นักเรียนตอบคำถามในปฏิบัติการที่ สี่สิบเจ็ด เรื่องนิทานเพื่อนรักที่คุณครูเล่าให้ฟัง หน้าที่ตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ ด้านสุดท้ายคือช่วยเหลือคนด้อยโอกาส คนด้อยโอกาสคือใคร คนด้อยโอกาสมีหลากหลายประเภทค่ะ ขอยกตัวอย่าง สาม ประเภท หนึ่ง คนเจ็บป่วย คนเจ็บป่วยแล้วไม่ได้รับการรักษาไม่มีคนดูแล คือคนที่ด้อยโอกาสในการรักษา สอง คนยากจน คนยากจนใช้ชีวิตอย่างขัดสนและลำบาก คือเขาไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เขาอยากจะใช้ เขาจึงเป็นคนด้อยโอกาส สาม คนที่ไม่มีเพื่อน แล้วไม่มีใครเป็นเพื่อนเขา เขาจึงเป็นคนด้อยโอกาสในการที่จะมีเพื่อน ในการที่จะมีสังคม ฉะนั้นคนด้อยโอกาสยังมีมากกว่านี้ค่ะ แล้วนักเรียนสามารถให้ความช่วยเหลือคนด้อยโอกาสอย่างไรได้บ้าง นอกจากนี้ลองสังเกตในรอบตัวนักเรียนมีใครอีกบ้างที่เป็นคนด้อยโอกาส นักเรียนจะให้ความช่วยเหลือคนด้อยโอกาสได้อย่างไร นักเรียนสามารถช่วยได้ตามความสามารถที่นักเรียนพอจะทำได้ วันนี้ครูขอยกตัวอย่าง สี่ ข้อ ให้ความช่วยเหลือในด้านการรักษา เช่น พาคนเจ็บป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาไม่มีใครดูแล ไปหาคุณหมอไปรักษา คือให้การรักษา ให้การดูแลเอาใจใส่ ให้ความเป็นเพื่อน ให้การแบ่งปัน มีน้ำใจต่อกันและกัน นี่คือตัวอย่างง่ายๆที่เราสามารถให้ความช่วยเหลือกับคนด้อยโอกาสในสังคมตามความสามารถของเรา นักเรียนดูปฏิบัติการที่ สี่สิบเก้า และตอบคำถาม พร้อมกับระบายสี วันนี้เราเรียนเรื่องหน้าที่ตนเองต่อเพื่อนมนุษย์ แบ่งเป็นสามด้าน คือหน้าที่ต่อพ่อแม่ หน้าที่ต่อเพื่อน ช่วยเหลือเพื่อน และในการช่วยเหลือสังคมคือหน้าที่ต่อคนด้อยโอกาสที่อยู่ในสังคม สรุปงานในวันนี้มีปฏิบัติการที่ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบเก้า สำหรับการส่งงาน นักเรียนยังไม่ต้องส่ง คุณครูจะเรียกตรวจ เมื่อนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนักเรียนทุกคน นักเรียนอยู่ที่บ้านดูแลสุขภาพตัวเอง เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ